ชัยโย ชัยโย ชัยโยดีใจจังเลย
ชาวปากน้ำโพเตรียมตัวให้พร้อมกับอภิมหาคอนเสิร์ตเวิร์คพอยท์ ออนทัวร์ ไชโยม่วน จอย หรอยแรง ขนความม่วนความมันมาถึงที่เสาร์ที่ สาม พฤษภาคมนี้จัดเต็มความสนุกโดยก้อง ห้วยไร่ หมอลำเพชรลำเพลิน ลีโอ ซัน ฟอร์ม และศิลปินหมอลำไอดอล มาก่อน มันก่อน งานนี้ชมฟรี เจอกันที่ตลาดรวยทรัพย์ ย้ำอีกที งานนี้ ฟรี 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 สนับสนุนโดยเงินไชโย ประกัน-เงินด่วน ครบจบที่เงินไชโย น้ำนมถั่วเหลือง แลคตาซอย พลังของคนทุ่มเท นีเวียซัน แบรนด์กันแดดอันดับหนึ่งในไทย นิว-มิต-ซู-บิ-ชิ-ไทร-ทั่น ครีมอาบน้ำโชกุบุสึ ฟรุตตี้เฟรช เผยผิวกระจ่างใส ยำยำ รสนี้ที่ติดใจ ปุ๋ยตรากระต่าย ปุ๋ยยอดขายอันดับหนึ่งของไทยที่เกษตรกรเลือกใช้ ชัวร์เดเดสมหวัง เป๊ะเป๊ะโสมฮีโร่ เติมพลังให้ฮีโร่ทุกคนบ้านกรองน้ำ
ชัยโย ชัยโย ชัยโยดีใจจังเลย ปาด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 